ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian หากจะพูดถึงนักล่าใต้ทะเลที่มีความโหดเป็นอันดับต้นๆในยุคนี้เชื่อว่าใครหลายๆคนคงนึกถึงฉลามขาวหรือไม่ก็วาฬเพชฌฆาตอะไรประมาณนี้แน่ๆหรือแม้แต่หากจะพูดถึงนักล่าใต้ทะเลที่มีความโหดเหี้ยมในยุคก่อนเชื่อว่าคำตอบในหัวของใครหลายๆคนอาจจะเป็นฉลามเมกาโลดอนเป็นแน่แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในโลกนี้เคยมีนักล่าใต้ทะเลที่โหดมากๆอยู่ซึ่งมันโหดกว่าวาฬเพชฌฆาตในยุคปัจจุบันซะอีกและอาจจะโหดกว่าเมกาโลดอนอีกด้วยและนักล่าที่ผมหมายถึงนั้นก็คือวาฬที่มีชื่อว่า Livyathan นั่นเอง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 12 ล้านปีก่อนในทะเลนอกชายฝั่งของเปรูมีวาฬยักษ์สายพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นวาฬนักล่าที่มีขนาดใหญ่และโหดกว่าวาฬเพชฌฆาตแบบเทียบไม่ติดนั่นก็คือ Livyathan โดยเจ้า Livyathan นั้นจะมีขนาดตัวที่ใกล้เคียงกับวาฬสเปิร์มและมันเป็นสัตว์นักล่าที่ล่าวาฬสายพันธุ์อื่นๆกินเป็นอาหารจนมันได้รับฉายาว่าเป็นวาฬนักฆ่านั่นเอง Livyathan นั้นจัดได้ว่าเป็นวาฬที่อยู่ในวงเดียวกับวาฬสเปิร์มหรือก็คือ Physeteroidea โดยมันถูกค้นพบครั้งแรกโดยนักวิจัยชาวเบลเยียมในปี 2008 Livyathan มีขนาดลำตัวอยู่ที่ประมาณ 13-18 เมตร ซึ่งขนาดของมันนั้นก็พอๆกับฉลามยักษ์เมกาโลดอน หรืออาจจะใหญ่กว่าเมกาโลดอนอยู่หน่อยนึง ทั้งนี้ข้อมูลของเมกาโลดอนนั้นยังฟันธงอะไร 100% ไม่ได้ เนื่องจากฟอสซิลที่หลงเหลือให้ศึกษานั้นมีค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่ก็มีแค่ฟันและอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆที่เหลืออยู่ เพราะส่วนใหญ่กระดูกของเมกาโลดอนนั้นจะเป็นกระดูกอ่อน จึงไม่เหลือเป็นฟอสซิลมากนัก โอเคครับ กลับมาที่เจ้า Livyathan กันต่อสำหรับโครงสร้างของกะโหลกวาฬ Livyathan นั้นจะยาวประมาณ 3 เมตร และกว้างประมาณ 1.9 เมตร โดยมันมีฟันที่ยาวถึง 36 เซนติเมตร โครงสร้างกะโหลกที่สั้นและฟันที่ยาวแบบนี้ถูกออกแบบมาสำหรับการกัดและฉีกเนื้อคล้ายๆกับวาฬเพชฌฆาต อีกทั้งยังมีโพรงใต้กะโหลกซึ่งเป็นส่วนสำคัญทำให้พวกมันมีแรงกัดอันมหาศาลนั่นเองสำหรับการกินของมันนั้นด้วยความที่ว่ามันมีขนาดตัวที่ใหญ่มหึมา พวกมันจึงจำเป็นต้องกินอาหารในปริมาณที่มากนั่นเอง ซึ่งเหยื่อที่เจ้า Livyathan ชอบชนิดหนึ่งนั้นก็คือวาฬบาลีนยักษ์นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วแต่เดิมนั้นวาฬ Livyathan ไม่ได้มีขนาดตัวที่ใหญ่เท่าไหร่นัก แต่เนื่องจากวาฬบาลีนวิวัฒนาการให้มีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทำให้วาฬ Livyathan ต้องวิวัฒนาการให้มีขนาดใหญ่ขึ้นตามเหยื่อของมันนั่นเอง นอกจากนี้วาฬบาลีนยังอาศัยในบริเวณเดียวกับวาฬ Livyathan อาศัยอยู่ นั่นเป็นเหตุผลที่ใครหลายๆคนมองว่าวาฬบาลีนนี่แหละคือแหล่งอาหารที่เหมาะสมที่สุดสำหรับวาฬ Livyathan นั่นเอง ซึ่งด้วยความโหดที่กล่าวมาทั้งหมดทำให้หลายๆคนมั่นใจว่า Livyathan น่าจะโหดพอๆกับฉลามยักษ์เมกาโลดอนอย่างแน่นอนและอาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำไปแต่ถ้าถามว่าวาฬ Livyathan กับเมกาโลดอนนั้นจะแย่งอาหารและต่อสู้กันหรือเปล่าอันนี้ก็คงไม่มีใครฟันธงได้ 100% แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าพวกมันอาจจะอยู่คนละส่วนในทะเลเปรูและไม่รุกล้ำอาณาเขตของใครก็เป็นได้แต่ถึงแม้ว่าจะบอกแบบนั้นแต่ถ้าจะสู้กันจริงๆอาจจะเป็นไปได้ว่าวาฬ Livyathan จะเป็นฝ่ายชนะเพราะถึงแม้ว่าฉลามเมกาโลดอนจะโหดแค่ไหนแต่นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนก็มั่นใจว่าเมกาโลดอนคงไม่โหดพอที่จะสามารถล่าเจ้าวาฬยักษ์แห่งยุคโบราณนี้ได้อย่างแน่นอนแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้
JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.